เดี๋ยวนี้ขับสองแรง ถ้าจะเปิดร่องอีกน้ำเละแน่ๆดินเละไม่เอา โอ้ย สายไฟระยะ ขึ้นไปโน่น นี่ไม่ใช่สายไฟบ้านแต่มันเป็นสายของโซลาร์เซลล์ที่ออกจากกล่องแล้วก็ เดินส่งไปนู่นปั๊มตัวที่เห็นน้ำไหลพากๆกันนะ นี่คือตัว ตัวปั๊มสองแรงตัวหนึ่ง น้ำไหลยังกับไฟเอ้ยยังกับน้ำตกเลย ไหลกระแทกพอดีท่อที่เราใส่ลงไปเป็นรถเป็นนิ้วครึ่งครับ มันก็เลยมีแรงอัดสะสมในท่อสูง เพราะต้องส่งไกลเข้าไปไล่เนเปียนู่นนะจุดสุดท้ายไล่ เอาเนินแนวป่าไม้เลย ต้นไผ่ไปนู่นนะระยะเส้นสองร้อยเมตร เป็น พี อี ขนาดห้าสิบมิลทั้งม้วน และใช้ข้องอสี่ห้ามันมีข้อต่อสั้นมันก็ ทากาวแล้วก็เอาเข้าไปแน่นพอน้ำปั๊มทำงานก็อย่างที่เห็น อย่างกับน้ำตก อันนี้เป็นระบบใช้แบบสองปั๊ม ตัวนี้ผมจะแบ่งไปขับไปปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะเดินพาไปดู นั่นคือระยะสายไฟจากนี่มาถึงจากแผงมาถึงที่นี่นะครับจากปั๊มตัวเครื่อง ระยะทางเดินสายทั้งหมดมัน น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรได้เพราะว่าใช้สายไฟไปทั้งหมด เต็มม้วนแล้วก็มีซื้อมาแต่งเพิ่มอีกประมาณสักครึ่งม้วนได้ แล้วก็ระยะจากตรงนั้นไปที่ทางที่มีกำลังมีคนเดินนั่นนะ อันนั้นก็แนวนั้นก็ไปลงไป submerse ซึ่งสายในชุดเดียวกันเนี่ยแยกเป็นไฟจ่ายออกไปสองทางตัวหนึ่งเอามาขับปั๊มหอยโข่งเพื่อสูบน้ำจากสระส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยไปขับบ่อ submerse ที่เห็นสายท่อน ขาวๆอยู่ตรงบนต้นเสาไฟต้นสุดท้ายนั่นน่ะ ไอ้ตอนนั้นเป็น submerse หนึ่งจุดห้าแรง แล้วก็ส่งน้ำขึ้นไปบนเนินแปลงนู่นน่ะตรงหญ้าในป่า ระยะทางก็ประมาณสองร้อยเมตรเหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตพักรับโทรศัพท์แป๊บ นี่คือระยะที่ผมเดินมาจากตั้งแต่นู่นสายปั๊มนะ ตอนนี้มาถึงละ ไอ้ที่เห็นแต่ปั๊มเอ่อปั๊มชักตั้งอยู่นั่นแหละ เดิมทีก็ใช้คูโบต้าขับ ตอนนี้เอา submerse ลงเรียบร้อยแล้ว สาย ท่อ พี อี วางลึกอยู่ระดับ น่าเกือบเกือบสี่สิบเมตรเพราะว่ามันสายเหลือเท่านี้แหละ สายของ submerse อันนี้เป็นสายเมนสามเฟสที่ออกจากอินเวอร์เตอร์ เดินในระยะแบบโหดมาก ถ้าเป็นรวมกันทั้งหมดมันสายไฟหมดไปทั้งหมดมันแปดม้วน เพราะเดินเดินสามสายมันเป็นสามเฟส ตอนนี้แบ่งขับไอตัวปั๊มหอยโข่งกับปั๊ม ปั๊ม submerse เนี่ยท่อน้ำฝังดินร้อยไปเลย แล้วก็จะมาแยกตรงใต้ต้นตาลเนี่ยเพื่อสลับไปเข้าไปใช้ในบ้านแล้วก็ให้วัว ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าไม่ได้ใช้